กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Holiday C ที่ผมวีกันอีกแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาถ่ายแบบไม่ได้ขับรถอีกแล้ว เพราะว่า จะมาพูดแนะนำหรือว่าบางคนอาจจะกำลังคิดนะครับว่า ถ้าเราอยากได้เจ้าบิ๊กไบค์สักคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆคลาสอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Ninja สามร้อย แซด สามร้อย อาร์ สาม รถต่างๆคลาสแบบไม่เกิน สี่ห้าร้อยซีซีเนี่ยหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปที่มีคลัสนะครับ เอ้ยมีคลัสระบบคลัสเนี่ย ถามว่ามันจะเหมาะกับมือใหม่ไหมที่ยังไม่เคยขับรถมีคลัสมาก่อนและไม่เคยขับรถที่ใหญ่ขนาดเนี้ย ก็จะพูดว่า Ninja สี่ร้อย นะครับ เหมาะกับมือใหม่ไหมที่ไม่เคยขับรถมีคลัสมาก่อนเลย แล้วก็ ไม่เคยเล่นบิ๊กไบค์มาก่อน ไม่เคยแบบ จับรถที่มีคลัสมาก่อนเลย จะยกตัวอย่างคือผมเอง ผมครับหรือเรียกตัวเองว่าวีเนาะวีอ่ะไม่เคยขับรถมีคลัสมาก่อนเลย เคยฝึกแค่โซนิกของพ่อเพื่อนนะครับ คือขับวนแค่ในซอยนิดนึง แล้วก็ M slash คือขับได้แค่สตาร์ทครั้งเดียว แล้วก็ ไม่เคยขับรถมีคลัตช์มาเลย จนมาเจอเจ้า Ninja สี่ร้อย เป็นรถที่อยากได้มากๆ ต้องขอเกริ่นว่าผมอะอยากได้ แซด สามร้อย สีแดงมากๆนะครับ ที่พูดเนี่ยจะมาพยายามขึ้นรูปให้ดูนะ ถ้าไม่มีรูปก็ต้องขออภัยด้วยอะผมว่าเป็นคนที่อยากได้ แซด สามร้อย สีแดงมากๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่สวย แล้วก็ตอนนั้นอะ Ninja สี่ร้อย ยังไม่ถูกผลิตขึ้นมานะครับ ก็เลยเล็ง แซด สามร้อย ไว้ในใจ เล็งไว้นานมากถึงขนาดดีไซน์ของแต่งนู่นนี่นั่นพร้อมอ่ะ แต่พอ ยุคเวลาเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมา ขนาดผมที่รัก แซด สามร้อย มากอ่ะ แบบว่ายังไงก็ไม่เปลี่ยนใจ กูเจ้า Z เว้ย ยังไงก็เจ้า Z ให้ได้ จน Ninja สี่ร้อย ออกมาครับ ตอนแรกก็ไม่มีสีแดงนะ มีแค่เขียวดำแล้วก็น้ำเงิน เออ สีแดงยังไม่มี แต่พอมันเริ่มมาวางขายเนี่ย สีแดงเพิ่งเปิดตัว ผมว้าวเลย เพราะว่า เอ้ย มันสวยมาก คือผมเป็นคนที่ชอบในสีแดงอยู่แล้ว ก็เลย ตัดสินใจครับ เปลี่ยนใจจาก Z มาเอา Ninja เลย แล้วถามว่า เออ มันก็มีคลัตช์ทั้งคู่เนาะ ตอนแรกคือเคยนอนเครียดอะ เครียดว่าทำไมวะ ทำไม Ninja ต้องเป็นคลัตช์มือ ทำไมไม่เป็นคลัตช์เท้าเหมือนเวฟ <laughs> อันนี้ความคิดของผมนะ เพราะว่าผมเคยขับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปาวานนะ แต่จะขึ้นรูปไปดู อันนั้นคือรถคันแรกของผมเลย คือเป็นระบบคลัตช์เท้า หรือว่าไม่มี มันก็ไม่ใช่คลัตช์มือแหละ แต่พอไป Ninja สี่ร้อยเนี่ยที่เป็นระบบคลัตช์มือเนี่ย ก็บอกเลยว่าผมไม่เคยขับมาก่อน แล้วก็ขับไม่เป็น ขับ อ่า รู้ รู้เกียร์ รู้จังหวะปล่อยคลัตช์ เพราะดูใน YouTube บ่อย ฝึกใน YouTube พยายามขับเวฟใช่ไหม แล้วก็ทำมืออย่างเงี้ย ถึงมันไม่มีคลัตช์อะ ก็ ก็มโนว่ามีคลัตช์ เข้าใจไหม ไม่รู้ใครจะทำตามก็ได้นะ แต่จะมโนว่า เอ้ย รถ รถเวฟมีคลัตช์เว้ย ค่อยๆปล่อยแล้วค่อยๆบิดเติมคันเร่งประมาณนั้น ก็จะจับจังหวะได้ แล้วพอ วันหนึ่งอยากได้มาก ก็อย่างที่รู้นะคือผมทำช่องมานานน่าจะดูคลิปเก่าๆแหละ ผมก็อธิบายเรื่องการเก็บเงินไปหมดละ เก็บเงินออกปุ๊บเนี่ย เล็ง Ninja สี่ร้อย ไว้รุ่นหนึ่งกับเจ้า แซด สามร้อย ซึ่งตอนนั้นลังเลสองรุ่นนี้มาก เพราะว่า เจ้า แซด สามร้อย ที่เมื่อมันอะไรตกยุคขอเรียกว่าตกรุ่นแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีรุ่นอื่นมาแทน พอ แซด สามร้อย เริ่มตกรุ่นอย่างเงี้ย ราคาหรือว่าเงินพิเศษ หรือว่าเงิน gift voucher เออ gift voucher จะเยอะมากตอนนั้นอะรู้สึกจะให้หมื่นถึงหมื่นห้ามั้ง ถ้าจำผิดนะ หรือไม่ก็สองหมื่นอะ สองหมื่นเนี่ยเป็นเงินที่เยอะมากนะครับ ถ้าเราเอามาลดเงินดาว แต่ว่ามันลังเลระหว่าง ตอนนั้น Ninja สามร้อย ก็แถมท่อโยชิมุระ อาร์ วัน วัน นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูถ้ามีเนาะ ตอนนั้นเจ้า Ninja สามร้อย ก็แถมท่อ ซึ่งมันเป็นตัวเลือกที่เยอะมากอะผมแบบ เอ้ยจะเอาอะไรดีวะ ถ้าเอา Ninja สี่ร้อยอะโอเค เราได้ความใหม่ ความใหม่ความสด ไม่มีใครขี่ ตอนนั้นยังมีคนขี่น้อยมาก เพราะว่ามันรถมันยังใหม่อยู่ ก็คิดในใจ ถ้าเอา Z มันก็สวย แต่ว่า มันจะจบปะวะ ความคิดแล้วนะ เอ๊ะ มันจะจบปะวะ ถ้าเราเอา Z มาแล้วเราเห็นนินจาแล้วเราอยากได้มากกว่า แล้วเราขี่ Z อยู่ มันจะอยากอัพไหม ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค งั้นเราเก็บเงินเพิ่ม คือกรณีนี้ผมบอกเลยว่า ตอนนั้นอ่ะ ผมมีเงินอยู่ก้อนนึง ซึ่งมันพอจะดาว Z สามร้อย แล้ว คือสามารถไปออกได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันมี gift voucher สองหมื่น ใช่ไหมครับ gift voucher เนี่ยสามารถเอามาลดเงินดาวได้ ซึ่งมันพอดีคือผมสามารถไปออกได้เลย แต่ก็พี่พี่ชายเขาพูดว่าให้เราคิดดีๆ ให้ออกรถมาแล้วเราภูมิใจไม่ใช่แบบว่าเรามีข้อกังวลอ่ะ อันนี้ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะ ใครกำลังมองรถรุ่นอะไรไว้แบบมันต้องมีตัวเลือกเยอะแหละ เพราะว่าไม่มีใครเลือกรุ่นเดียวมาตลอดหรอก รถในในโลกเนี้ยมันมีหลายรุ่นครับ มีหลายคลาส เราลองเปรียบเทียบดูข้อดีข้อเสีย แล้วก็จำนวนเงิน แล้วก็ความชอบที่สุด รูปทรงมันไม่เหมือนกันหรอกทุกรุ่นนะครับ เราให้เอาความชอบที่สุด ถามว่า แซด สามร้อย ผมชอบไหม ชอบ นินจาชอบไหม ชอบ ชอบมากด้วย ก็เลยตัดสินใจเอานินจา เพราะว่าด้วยเรือนไม้ด้วยทุกอย่างของมันอ่ะ มันมันสวยกว่าไง เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือ เจ้าระบบบอกเกียร์ ซึ่ง แซด สามร้อย ไม่มีนะครับ เจ้านินจาจะมีก็เลย ตัดสินใจเอา Ninja สี่ร้อย ออกมา วันแรกที่ไปออกเนี่ยบอกเลยว่า คือวันแรกที่ไปคล่อมครับ วันแรกที่ไปดูรถที่ศูนย์ อ่า มีหลายคนถามว่าผมออกรถที่ไหนนะครับ ศูนย์โมโตฮอลิกสาขาราชพฤกษ์หรือว่าวงเวียนพระรามห้าเนาะ ผมไปดูรถเนี่ย ก็เป็นโมเดลสีแดงเนี่ย ตอนเดินเข้าไปนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่ออกรถจะเข้าใจความรู้สึกนะ คือว้าวแบบ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มันมันสวยจังวะ มันใหญ่จังวะ เข้าเดินไปปุ๊บ ก็ลองคล่อม อ่า ทางเซลล์ก็ให้คล่อมได้ ผมออกจาก อ่า ผมไปซื้อจากเซลล์เคนะ ถ้าซื้อ ถ้าจำชื่อผิดเนาะ เซลล์เค ผมก็ลองไปคล่อม คล่อมเงี้ย แบบ โอ้โห โห น้ำหนักต่างๆ และขาผม ผมเป็นคนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นนะครับ มันก็เลยขาถึง แบบโห เราลองคล่อม ลองอะไรต่างๆ มันเข้ามือมากแบบ วันนั้นอยากขับออกมาเลยไง แต่ว่า ด้วยอะไรต่างๆยังไม่พร้อมก็เลย โห คือมันใช้ได้แล้วอะ คือตอนนั้นอยากได้มาก ก็คิดว่าเออเราตัดสินใจเอา Ninja สี่ร้อย นี่แหละ ก็เลยไปออกมาเลย ออกมาปุ๊บ ก็มาขับ แล้วถามว่าตอนนั้นอ่ะผมไม่มีพื้นฐานในการขับบิ๊กไบค์เลย ไม่รู้จัก ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เรื่องสักนิด ไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วถามว่าเออเราไปออกเนี่ย เราก็ศึกษามา ศึกษามาก็นิดนึง แต่ว่าพวกเครื่องยนต์พวกนู่นนี่นั่นอ่ะแทบไม่รู้เลย เพิ่งมาศึกษาตอนมีรถ แล้วถามว่าตอนได้มา ตอนนั้นผมไปออกใช่ไหม จองไว้ หนึ่งพัน บาท แล้วก็รอ รอไฟแนนซ์อนุมัติ พอไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บ ก็ยื่นเลื่อนผ่านปุ๊บใช่ไหม ทางศูนย์ทางเซลล์ก็โทรบอกว่าโอเค ผ่านทุกอย่างนะ จะรับรถเลยไหม จะจะรับรถยังไง ซึ่งวันนั้นที่ผมไปจองก็เกริ่นบอกแล้วว่าพี่ครับ ถ้าผมจะให้พี่มาส่งเอารถมาส่งได้ไหม เพราะว่าผมยังขับไม่เป็น แล้วก็ไม่อยากขับด้วยเพราะว่ากลัว คือเราไม่เคยขับรถมีคลัตช์มาก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะ ซีซีมันเยอะ ก็กลัวอันตรายมาก ก็เลยให้เขามาส่ง ก็คือจะใส่รถตู้มาส่งนะครับ ซึ่งจุดที่มาส่งก็ขออนุญาตพาไปดูนิดนึงนะ ก็แถวนี้แหละ อยู่ตรงนู้นนู่นมาส่งตรงนู้น อ่า มาส่งตรงนั้นเลย ทางศูนย์ก็เอารถมาส่งครับ ตอนนั้นที่มาวันแรก โคตรตื่นเต้นนะ <laughs> แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ขี่นะ เพราะว่ายังขี่ไม่เป็น แต่พี่สาวก็แบบขยันขยอลองดูลองลองดูหน่อย ลองคล่อมลองขับให้ดูหน่อยไหนออกมา ไหนออกมาแล้วลองขับให้ดูหน่อย โอ้โหเราก็เขินๆเนาะ ก็เลยลองขับดู สตาร์ทปุ๊บ ลองกำคลัตช์และออกตัว เฮ้ย แม่งง่ายจังวะ ทำไมมันง่ายจัง คือขับได้แบบแบบ เอ้ย พอเกียร์หนึ่งปุ๊บ ตบสอง ตบสาม เฮ้ย ง่ายมาก แบบ เฮ้ย บ้าทำไมมันขับง่ายจังเลย แล้วพอเราขับเป็นปุ๊บ โอเค มันไม่ดับอะผมขับแล้วไม่ดับอะครับ คืองงเหมือนกันนะทำไม Ninja สี่ร้อย มันขับง่าย เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ระบบคลัตช์ที่มันปรับเปลี่ยนเป็นระบบคลัตช์อะไรสักอย่างเนี่ย มันพัฒนามาจากเจ้า Ninja สามร้อย ซึ่งก็คือคลัตช์จะนุ่มนุ่มกว่า แต่ว่านุ่มมันนุ่มขึ้นอะขับง่าย คือเราปรับคลัตช์ดีนะ ต้องต้องตั้งคลัตช์นิดนึงนะครับ ให้ประมาณนี้เห็นไหม เพราะว่าคลัตช์เดิมๆที่มันให้มา มันตั้งชิดมาก อันนี้ก็แนะนำว่าให้ตั้งให้มันห่างอีกนิดนึง คือมันค่อนข้างขับง่ายครับ ผมก็ขับสบายๆอ่ะวันแรกขับ โอ้โห โอเค ขับเป็นละ แล้วปุ๊บ ทีเนี้ยน้ำมันมันเราต้องไปเติมน้ำมันใช่ไหม แล้วมันต้องออกถนนใหญ่ ซึ่งผมก็กลัว แต่พอ เออ เรารู้จังหวะรถแล้ว เราขับพอพอได้แล้ว ลองไปเติมน้ำมันดู ก็ขับไปได้ครับ ไปเติมน้ำมัน พอเสร็จปุ๊บ อ่ะ กลับบ้าน คืนแรกที่ได้มาจำได้ว่าไปขับเล่นครับ ไปล่อนเลย ขับเล่นไปทั่วเลย ไปนู่นไปนี่ แล้วก็ มันก็ขับได้เหมือนเดิมนะ ถามว่ามันขับยากไหม ยังขับค่อนข้างโอเค เพราะว่าถึงจะไม่เคยขับรถมีคลัตช์มาก่อนเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะขับไม่ได้เลย สำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่นะ หรือว่ากำลัง ดูรถหลายๆรุ่นที่มีคลัตช์อะเจ้าเนี้ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างโอเค เพราะว่า มันด้วยน้ำหนักรถที่มันเบากว่า Ninja สามร้อย มาประมาณ ไม่รู้กี่โลนะ แต่เบากว่าไม่มากหรอก แต่ด้วยความที่ว่าคลัตช์มันก็นิ่มนี่แต่ไม่มากนะ ก็แล้วก็การ อะไรทรงตัวต่างๆนู่นนี่นั่น ผมว่ามันค่อนข้างวาง balance มาดีมากๆเลยนะครับ ผมขับเนี่ยวันแรกกับขับโหมันมาก ถามว่าเหมาะมือใหม่ไหมเหมาะครับ แต่ว่าผมอ่ะก็ต้องยอมรับแล้วก็ขอโทษว่าเราไม่เคยไปเรียนขับบิ๊กไบค์มาเลยอันนี้คือขอโทษจริงๆ ก็ไม่เคยเรียนมาก่อน ถามว่ามันควรไหม ไม่ควร เราควรจะเรียนพื้นฐานบิ๊กไบค์ก่อนเนาะ แต่ผมไม่ได้เรียนเพราะว่าเราไม่มีรถไง จะไปยืมเพื่อนมาขับแบบมีคลัตช์มันก็ไม่รู้สิ ถ้ายืมมาแล้วเราทำล้มอย่างเงี้ย แล้วก็มองหน้ากันไม่ติดก็เลยจะยืมใครก็ไม่ได้ พ่อก็ขับเวฟเหมือนกัน ไม่รู้ทำไงครับ ก็เลยตัดสินใจออกนี่แหละ อยากได้ก็ออกมา มาฝึกขับเอง จนขับเป็น จนขับมาปีกว่าแล้ว อยากจะบอกเพื่อนๆ หรือใครที่กำลังคิดนะครับว่า ขับคลัตช์ไม่เป็นจะขับได้ไหม ลองดูครับ แต่ไม่ต้องไปขับที่ศูนย์นะ ถ้ามันล้มมาเราต้องเสียค่า เอ็กเซฟ ลองแบบลองไปยืมรถคนอื่นขับที่แบบรถที่มันมีคลัตช์แล้วก็ให้เขาสอนดู ลองฝึกปล่อยคลัตช์อย่าเพิ่งเบิ้ลอ่ะ ปล่อยค่อยๆปล่อยให้มันไหลอ่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนให้ดูแต่ว่าวันนี้ กะว่าจะให้ดูในกล้องกล้องติดหมวกนะแต่ว่ามันเย็นแล้วด้วยก็เลยมาพูดให้ฟังก่อนแล้ว ไม่แน่คลิปหน้าอาจจะใส่กล้องแล้วพูดให้ฟังว่าเออ Ninja สี่ร้อยเนี่ยขับค่อนข้างง่ายนะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอพูดแบบนี้ก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้ยังเย็นมันเย็นมากแล้ว แล้วก็ที่ร้านยังไม่ปิด อันนี้คือขอขอมาถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง โอเค ก็จะประมาณนี้ถือว่า เพื่อนๆน่าจะดูแล้วเป็นแนวทางเนาะ สรุปนะครับ Ninja สี่ร้อย เป็นรถที่ขับง่าย balance ดี ถามว่ากินน้ำมันไหม กิโลละบาท ตีไปเลยกิโลละบาท มันกินมากกว่าเวฟพอสมควร อาทิตย์แรกอาทิตย์แรกที่ผมขับอ่ะผมเห่อไงครับได้มาปุ๊บเอออยากขับเป็นว่ะขับแม่งนู่นนี่นั่น อาทิตย์แรกก็เกือบเกือบโดนไปห้าร้อยอ่ะค่าน้ำมันอ่ะเยอะไหม เยอะมากนะค่าน้ำมันเยอะมากเพราะว่าตอนนั้นอยากขับให้มันถึง หนึ่งพัน โล จะได้ไปเช็คระยะแล้วก็ไปเที่ยวสุพรรณ คือคันนี้เคยไปไกลสุดแค่สุพรรณบุรี กรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับ ผมกลับบ้านย่าขับคันนี้กลับบอกเลยว่าโอ้โห เมื่อยตูดมาก <laughs> ก็ไม่เชิงเมื่อยมากหรอกแต่ว่ามันก็ขับค่อนข้างสบายนะ แต่ผมคงไม่ได้ขับบ่อยแหละเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเก็บเงินว่าค่าน้ำมันแล้วก็อะไรต่างๆเนาะแต่ก็อยากจะเตือนว่าเจ้าคันนี้มันต้องมี เงินเก็บค่อนข้างพอสมควรเนาะไม่ใช่ว่าเรามีเงินแค่พอผ่อนเหมือนที่ผม มักจะพูดให้ฟังก็คือควรจะมีสำรองไว้ด้วยอ่ะก็ประมาณนั้น ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ไปดูคลิปเก่าๆผมมีคลิปแนะนำเกี่ยวกับการออกรถเยอะมาก เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันก็ประสบปัญหาจากผมเองแหละผมก็เจอมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนให้ฟัง วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังเนาะไม่รู้ว่าจะเบื่อแบบอย่างนี้ไหมถ้าใครไม่ชอบคลิปอย่างนี้ก็ลองเม้นบอกกันได้ แต่ว่า มันน่าจะเป็นความรู้ที่ดีนะ เพราะว่ามันมาจากคนที่ใช้งานโดยตรงไง ไม่ใช่จากคนที่เขามาอวย อันนี้คือผมใช้งานจริงๆ ระบบต่างๆที่มันให้มาเนี่ย ถึงโช้คจะเป็นระบบ telescopic นะครับ ไม่ใช่ upside down แต่ผมคิดว่ามันก็เพียงพอนะสำหรับการใช้งานในเมือง ซึ่งถามว่า upside down ดีกว่าไหม ใช่ครับ มันดีกว่าอยู่แล้ว มันย่อมดีกว่า และก็สวยกว่า ซึ่งผมถามคนที่ขับ อาร์ สาม มาในคลิปอะในคลิปที่ผมทำอะ อาร์ สาม วี เอส Ninja สี่ร้อย เขาบอกว่า อาร์ สาม เนี่ย upside down จะเกาะโค้งมากกว่านะครับ ซึ่งไอ้เรื่องที่มันจำเป็นอะพวกโช้คหน้าโช้คหลังมันก็พอจำเป็น แต่ว่าแค่เนี้ยเดิมๆที่มันให้มาผมคิดว่าโอเคแล้ว ขับง่ายสบาย แล้วก็หลายอย่างอะมันค่อนข้างดีสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้ามีคนถามว่าพี่ครับ ผมอายุ สิบห้า สิบหก สิบเก้า เงี้ยออกตัวพันได้ไหม ได้ถ้าเรามีเงินออกได้เลย ออกได้เลยครับตามสบาย เพราะบางคนอายุ สิบหก ออก แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ก็ได้ แต่ว่ามาโพสต์ในกลุ่มอ่ะ ในกลุ่มเขาไม่มีใครอิจฉาหรอก แต่ว่าเอออยากให้น้องค่อยๆฝึกขับนะ ระวังอย่าอย่าไปบิดไปซัดให้มันแบบเกินตัว เพราะว่าบางคนเขายังไงคึกคะนองใช่ไหมแล้วขับแรงเกินไปก็เกิดอันตรายกันได้ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ข่าว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ ค่อนข้างมีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น เพราะว่าเนื่องจากอายุน้อยแล้วก็ขับ คืออายุเท่าไหร่มันก็ล้มได้แหละ แต่ว่าพอมันเป็นเด็กไง พ่อแม่เขาก็มักจะแบบไม่อยากให้ลูกออกรถ ซึ่งผมก็เลยโดนปัญหานี้ด้วย บางคนมันขับไม่ดีแล้วล้มเสียชีวิตขึ้นมา พ่อแม่เราดูข่าวปุ๊บก็เป็นห่วงลูก ก็จะมากีดกันไม่ให้ลูกออก ซึ่งบางทีมันเป็นความฝันของผมเนาะ หรือหลายคนแบบมันอยากได้ มันฝันมานานแล้วอยากเห็นคนอื่นเขาขับอ่ะ ผมอะเห็นคนอื่นขับผ่านๆโอ้อยากได้เว้ยเราทำไงดีวะ ขอพ่อแม่ก็ไม่ออกให้ ก็เลยตัดสินใจออกเอง ฝึกเองทุกอย่าง จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขับได้แล้วก็ยังผ่อนอยู่ทุกวันเหมือนเดิม คิดว่าวันนี้น่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้ายังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย แล้วถ้าอยากจะถามผมว่ามันขับในเมืองค่อนข้างโอเคไหม เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู แต่เขาบอกเลยว่ามันขับง่าย แล้วก็ด้วยคลัตช์ที่นิ่มอ่ะ เดี๋ยวดูแล้วกัน นิ่มไม่นิ่ม อันนี้นิ้วชี้ นิ้วชี้นิ้วเดียวนะ อันนี้นิ้วก้อย ดูนิ้วก้อยนะ นิ่มไหม ลองไปกำคลัตช์พวกตัวพันดูนะ เผลอๆตัวพันแข็งกว่าด้วย อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่ว่าผมความรู้สึกผม ผมเป็นคนหนึ่งที่โรคจิตนะ เวลาไปดูงานต่างๆที่เขารถมาโชว์อ่ะ ชอบจะไปกำคลัตช์ กำคลัตช์ทุกรุ่นเลย ถ้าคลัตช์รุ่นไหนมันโอเค ผมมักจะซื้อเพราะว่าในการขับขี่อ่ะ คลัตช์เป็นสิ่งที่เรามักจะใช้ในเวลาเปลี่ยนเกียร์หรือว่าออกตัวเนาะ มันสำคัญที่สุด ถึงจะมี Quick Shifter แต่ถ้าออกตัวกับดับจะจอดเนี่ยก็ต้องใช้คลัตช์เหมือนเดิมครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าอ่าพูดอะไรไม่ถูกต้องหรือพูดเร็วเกินไปก็ต้องกราบขออภัยด้วย แล้วถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่านกเนี่ยก็ต้องขออภัยเหมือนกัน เพราะว่าเราถ่ายกับธรรมชาติมากเลยนะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามว่ามันขับดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ ส่วนตัวผมผมยังรักเจ้า Ninja สี่ร้อย นะครับ ถึงบางคนจะไล่ให้ไปขาย เพราะว่าเราไปอวยรุ่นอื่นมาเยอะ แต่ผมก็ยังรัก Ninja สี่ร้อย เหมือนเดิม วันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
I want.